สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Gold Insight จากบริษัท Classic Gold Future ในช่วงบ่ายวันจันทร์ที่ 7 กันยายนนะคะสำหรับราคาทองคำในช่วงนี้ก็แกว่ง sideway down นะคะ โดยเปิดตลาดเอเชียที่ 1,122 แกว่งตัวแคบๆ ระหว่าง 1,118 ถึง 1,124 สำหรับเมื่อคืนวันศุกร์ตัวเลขการจ้างงานก็ออกมาแย่กว่าคาดนะคะ แต่อัตราการว่างงานดีกว่าคาดก็ทำให้ยังมีความไม่แน่นอนในเรื่องการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยสำหรับตลาดสหรัฐปิดทำการในวันนี้นะคะ ก็จะไม่มีตัวเลขเศรษฐกิจประกาศ ส่วนประเด็นอื่นก็มีเรื่องการวิตกเศรษฐกิจจีนนะคะ ค่าเงินเอเชียก็อ่อนลง หุ้นจีนตกกว่า 2% นะคะ แล้วก็หุ้นเอเชียก็ร่วงตาม แต่หุ้นตลาดยุโรปเปิดบวกนะคะวันนี้ สำหรับภาพเทคนิคของราคาทองคำนะคะ ก็ยังมองว่าในช่วงนี้ยังมีแนวโน้มที่จะปรับตัวลดลงได้นะคะ ก็คือให้เปิด short เมื่อดีดตัวขึ้นนะคะ แนวรับมีที่ 1,117 แล้วก็ 1,114 แนวต้าน 1,128 แล้วก็ 1,134 สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำในช่วงบ่ายวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ